เช้านี้ก็ มาดู คลิปวิดีโอของเพื่อนๆใน ยูทูป เช้านี้ก็พึ่งได้ไปสัก สี่ห้าสิบช่องได้ครับ และ มี บอกปุ่มเวลากด ก็คงจะดูให้เพื่อนๆแต่ละคลิปได้สักประมาณ ห้าถึงหก นาที เพราะต้องเฉลี่ยให้ดูเพื่อให้ดูได้หลายๆช่อง เพราะช่องเพื่อนๆก็มีเยอะครับ ต้องพยายามหมุนเวียนเปลี่ยนไปวันนี้ดูได้แค่นี้พรุ่งนี้ผมก็จะสลับไป เพื่อจะได้ช่วยๆกันสำหรับช่องของผม ที่ยังไม่ผ่านกฎและหมดปี ไปก็ต้องเริ่มมาใหม่ครับ บางท่านก็อาจจะดูว่าเป็นระบบ งูกินหาง เพราะชั่วโมง ปีที่ผ่านไปคลิปไหนผ่านปี ก็ต้อง ตัดออกไป เวลาก็ไม่ได้ครับสำหรับคลิปที่ มียอดวิวเป็นพันๆหลายพันของผมต้นทาง แต่ละคลิปมีหลายพันก็เสียดายครับถูกตัดไปก่อน บางคนก็บอก ต้องดูกันต้องตัดไปหมดครับเริ่มใหม่สมมติว่า สี่พัน ชั่วโมง ก็ต้องเริ่ม สมมติมีอยู่แล้วของผมมีอยู่พันฝ่าจากปีกายถูกตัดไปต้องเพิ่มเป็น หกพัน ฝ่าชั่วโมง หรือ ห้าพัน ฝ่าชั่วโมง ถ้า มีอยู่พันสักเกือบ สองพัน อย่างนี้เพิ่มอีก สี่พัน ปีหน้าต้องทำยอดใหม่เป็น ห้าพัน เกือบ หกพัน แล้วครับ ก็เลยต้องช่วยกันสำหรับคนที่ยังมีชั่วโมงการดู ไม่ผ่านกฎ YouTube แต่ช่องไหนที่ผ่านแล้ว ถ้าไปดูช่องเพื่อนๆให้เยอะ ก็มีประโยชน์นะครับ เพราะ ช่องที่ มีเวลาเกิน แปด นาที ก็จะมี ตัวโฆษณาเข้ามาไหล เที่ยว เช่นต้นทางกลางทาง กลางคลิปหรือปลายคลิป สักสามวิโฆษณา แต่ถ้าดู เป็นเพื่อนๆดู เวลาแค่สักนาทีเดียว โดยไม่ได้กดปุ่มเวลาก็อาจจะทำได้ครับ แต่เพื่อนๆก็จะเสียโอกาสสร้างรายได้ในคนที่ผ่านกฎแล้ว แต่ผมก็ดูให้เหมือนๆกันครับ เพราะจะ มีปุ่มบอกเวลา ไว้ตลอด ท่านทุกท่านก็น่าจะทราบกันดี เมื่อก่อนไม่มีนะครับ ปุ่มนี้ของผมไม่มี ก็ไม่มีที่กดให้ เพิ่งจะมีมาเมื่อเคยลงคลิปบอกไว้แล้ว เมื่อสักสิบกว่าวัน ถ้าจำไม่ผิด เพิ่งจะมีปุ่มนี้ อาจจะมีไม่พร้อมกันหรือยังไงก็ยังไม่ทราบครับ ก็พยายามดูวิธีการมาสิบปีแล้วครับ แต่เพิ่งจะมาทำคลิปลง ยูทูป ได้สักสองปี แต่ศึกษาการทำ ยูทูป มาสิบปี โดยไม่คิดทำช่อง ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ช่องเกษตรตามรอยพ่อหลวงก็จะพยายามทำคลิปและบวกคลิปความรู้อะไรแลกเปลี่ยนให้เพื่อนๆแทรกบ้างบางครั้งบางคราว เช่นคลิปนี้ คลิปการมีปุ่มกดมันก็สะดวกเพื่อช่วยให้เพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านกฎ จะได้มีชั่วโมงได้เพิ่มขึ้น เช่นช่องของผม ก็ช่วยๆกันครับ เป็นประโยชน์ เพื่อเราจะได้สู้ไปพร้อมๆกัน ดังที่ผมเคยบอกไว้จะไม่ทิ้งกันในการเริ่มต้นทำคลิปลงในช่องนี้ก็เคยพูดไว้แบบนี้ก็จะทำไปแบบนี้เรื่อยๆครับ เมื่อผ่านเมื่อไหร่ก็ช่างครับ ไม่ได้สนใจแล้ว แต่ไม่ท้อครับ มันมีความที่สนุกเพลิดเพลินได้คุยกับเพื่อนๆไปด้วย ก็เลยไม่ท้อ แต่ก็อยากให้ผ่านกฎเหมือนกันครับ เพราะว่าก็เหนื่อยครับ การที่เราจะต้องไปคอมเมนต์และดูคลิปเพื่อนๆ ก็ต้องมีเวลาให้ ใครไม่มีเวลาก็อาจจะได้ชั่วโมงน้อย ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดี